สวัสดีครับทุกคน JC จาก Movie Wanderer นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ตลก comedy นะครับ เป็นขวัญใจเรื่องใหม่ของผมนะ ในชื่อเรื่องว่า Young Sheldon ก็ตามชื่อเรื่องเลยนะครับ Young Sheldon ก็เป็นเรื่องราวของ Sheldon Cooper นะครับ ก็เรารู้จักตัวละครตัวนี้มาจาก The Big Bang Theory ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ปีนู่นตั้งแต่มันออกมา 10 กว่าปีที่แล้ว 16 ปีที่แล้วคือปี 2007 นะครับ ก็มีตัวละครหลาย ๆ ตัวในเรื่องนั้นที่เราชอบใช่ไหมครับ อย่างตัวเลเนอร์เพนนี่นะครับ แล้วก็มีแก๊ง The Gang ทั้งหลายนะครับ หลายคนนะ ซึ่งตัวละครที่ โดดเด่นที่สุดนะครับ <laughs> โดดเด่นโดดเด่นนะครับ ก็คือตัวของเชลดอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่าเรื่องราวของเชลดอนนะครับ ตั้งแต่ตอนสมัยที่เขาเนี่ยเป็นเด็กนะครับ ว่าโตมายังไงอยู่กับครอบครัวมีใครบ้างนะครับ โดยเชลดอนก็จะอยู่กับครอบครัวของ จะเรียกว่าชนชั้นกลางก็ได้นะครับ ก็คือพ่อเนี่ยเป็นโค้ชฟุตบอลนะครับอยู่ที่โรงเรียนคำว่าฟุตบอลของอเมริกาก็หมายถึงว่าอเมริกันฟุตบอลใช่ไหมครับ ส่วนแม่เนี่ยจริงๆแม่ก็เป็นแม่บ้าน แต่ว่าเขาก็มีได้รับงานมานะครับจากโบสถ์คือนางเป็นคนที่แบบว่าเคร่งศาสนามากนะครับ ก็ตัวของพ่อกับแม่นะพ่อชื่อจอร์จนะครับ และแม่เนี่ยชื่อแมรี่นะ ส่วน พี่น้องนะครับเชลดอนก็มีพี่น้อง 3 คนนะครับ ก็คือจะมีพี่คนโตสุดเนี่ยชื่อว่าจอร์จี้นะครับแล้วก็ตัวของ เชลดอนเองเนี่ยเขาเป็นฝาแฝดนะครับเขาจะเป็นแฝดชายกับแฝดหญิงนะเชลดอนก็จะมีแฝดที่ชื่อว่ามิสซี่นะครับเป็นผู้หญิง ซึ่งในบ้านเนี่ยทุกคนไม่มีใครที่เป็นอัจฉริยะเหมือนเขานะครับ แล้วตัวละครที่แวดวงกับเขาเนี่ยก็คือจะมีตัวของมีม่านะครับมีเมาเขาเรียกมีเมานะครับก็คือจะเป็น ภาษาไทยน่าจะเรียกว่ายายนะครับ ก็คือเป็นแม่ของแม่นะที่บ้านอยู่ตรงข้ามกันนะครับ ก็ซิทคอมมันก็จะเป็นคล้ายๆกับเหมือนซิทคอมยุคเก่าครับ จะมีการใช้เสียงตัวละครของเชลดอนตอนเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ตัวของจิมพาร์สันเนี่ยเขาก็มา พากย์เสียงนะครับ เป็นเขาเรียกว่า narrator ใช่ไหมเป็น พากย์เสียงว่า ตอนนี้เป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไง ฉันคิดเรื่องยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็ดูการแสดงของเด็กๆไป แล้วก็จะมีการพากย์เสียงของเชลดอนตอนโตไปด้วยนะครับ แล้วหลายๆเรื่องมันก็จะค่อยๆเล่าให้เราฟังว่า เอ๊ะทำไมตอนเราดู The Big Bang Theory เนี่ยที่เชลดอนเขา ทำไมต้องชอบนั่งที่เดียว ทำไมเขาต้องทำความสะอาดแบบนี้ เขาเป็นคนที่hygiene ยังไง เขาเป็นแบบ germ phobia คือคนโรคกลัวเชื้อโรคอะไรเงี้ย มันเป็นตั้งแต่เด็กหรือเปล่า หรือว่าทำไมเขาถึงไม่ขับรถเอง มันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย มันจะมีหลายเรื่องครับที่ค่อยๆเล่า มันก็เหมือนเป็นมุกแหละ มันก็เล่าแล้วก็จบในตอนนะครับ ซีซั่น1เนี่ยเหมือนเป็นปูทางซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการเล่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ มีต้นเรื่องมาแล้วก็จบในตอนจบในตอนนะครับ ตอนนึงแบบ 20-30 นาที คือตอนนึงจบเร็วมากนะครับ ก็เป็นซิทคอมแบบดูง่ายย่อยง่าย แล้วพอหลังๆเนี่ยเริ่มซีซั่น 2 3 4 ขึ้นไปเนี่ยมันจะค่อยๆมีความต่อเนื่องแล้วนะครับ อย่างตัวละครที่เพิ่มเข้ามาก็จะอยู่ด้วยกันหลายตอนนะครับ แบบว่าไม่ใช่แบบมาปุ๊บแล้วก็ไปมาปุ๊บแล้วก็ไปนะ ซึ่งอันนี้ ผมรู้สึกชอบนะ พอผมดูซีซั่นที่ 2 ขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบ comedy แบบเอาฮาแบบจบตอนเดียวจบตอนเดียวแล้วมันมีความแบบผูกเรื่องไปแล้วก็อีเวนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็มีการลากยาวไปอีกนะครับนี่ถ้ามาพูดถึงเรื่องของการแสดงเนี่ย ผมว่า เอาแบบรายคนเลยนะ ตัวน้องเองเนี่ยตัวน้องของน้องเอียนเนี่ยครับ ที่มาแสดงเป็นเชลดอนคูเปอร์ตอนเด็กเนี่ยคือ the best นะครับ <laughs> คือแบบว่า มันยากนะที่จะหาเด็กมาแล้วก็มาแสดง ได้แบบเก่งขนาดนี้นะครับ ก็คือ น้องแบบอายุก็ไม่เยอะนะครับ คือน้องเกิดปี 2008 ใช่ไหมครับ คือปัจจุบันเนี่ย เขาก็อายุ 15 แล้วนะครับ แต่ว่าตอนที่เชลดอนเริ่ม EP แรกเนี่ยมันปี 2017 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยน้องเพิ่งจะ 9 ขวบเอง ตอนซีซั่น1อ่ะน้องเพิ่งจะ 9 ขวบ 9 ขวบก็คือประมาณเด็กป.3 นะครับ เด็กป.3 ก็คือต้องท่องบท อ่านบทนะครับ แล้วก็ศัพท์ที่เชลดอนพูดส่วนใหญ่ก็จะเป็นศัพท์แบบที่เกี่ยวกับ พวกแบบ string theory ใช่แบบศัพท์ฟิสิกส์ขั้นสูงนะครับ แล้วก็การพูดจาเขาก็จะพูดจาแบบเลียนแบบผู้ใหญ่ แล้วก็ต้องเลียนแบบตัวของเชลดอนตอนที่โตไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นน้องเนี่ยต้องเรียนแบบสคริปต์อะครับ คือเรียกว่า 3 ขั้นเลย คือขั้นแรกคือต้องเป็นผู้ใหญ่ ขั้น 2 คือต้องพูดศัพท์ยากๆ และข้อ 3 คือต้อง copy เชลดอนตอนโตด้วยนะครับ ซึ่งน้องทำออกมาได้ดีมาก แล้วเราดูเราก็รู้สึกเชื่อว่า เฮ้ย เนี่ยคือน้อง นี่คือเชลดอนตอนเด็กจริงๆนะครับ แล้วจริงๆเนี่ยน้องเคย อยู่ใน The Big Bang Theory ด้วยนะครับ ซีซั่นที่ 12 ตอนที่ 10 นะครับ เป็นซีซั่นสุดท้ายของ Big Bang Theory ตอนที่ เชลดอนเปิด VCR เปิดวิดีโอของตัวเองดูตอนเด็ก ซึ่งแบบอัดเทปให้คุยกับตัวเองตอนโตอะไรเงี้ย ก็ใช้น้องเนี่ยแหละครับ เป็นคนเดียวกันที่มาแสดงบทนี้ เพราะนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเด็กคนนี้แบกซีรีส์ทั้งเรื่องได้ นะครับ แต่ว่า เหมือนตอนแรกๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเรามาดูเพราะว่าเราชอบเชลดอนใช่ไหมแต่พอมันเริ่มผ่านไปซีซั่น2ซีซั่น3ใช่ไหมครับเรื่องราวมันเริ่มกระจายมันเริ่มเกลี่ยบทนะครับก็เอาบทไปให้ตัวของพ่อแม่บ้างนะครับตัวของ แลนซ์บาร์เบอร์นะครับแล้วก็โซอี้เพอร์รี่เนี่ยคือพ่อเนี่ย <laughs> เขาบอกว่ามีเขาเรียกว่าไงมี glitch นิดหน่อยในเรื่องนี้นะครับคือพ่อเนี่ยเคยแสดงใน Big Bang Theory เป็นอีกบทหนึ่งนะครับแล้วก็มาแสดง แรงตัวของ Young Sheldon เนี่ยเป็นพ่อของเชลดอนเพราะนั้นจะมีความแบบ conflict กันแต่ว่าไม่เป็นไรมองข้ามจุดนั้นไป เพราะว่าจอร์จเนี่ยเป็นหลุมดำของเรื่องนะครับเพราะว่ามันไม่ฮา <laughs> ไม่รู้ว่าคนเขียนมุกเขียนบทให้หรือเปล่านะหรือว่าเขาตั้งใจให้มันเป็นแบบว่าเป็นแบบ dad joke อ่ะเพราะนั้นมันจะเป็นคนหนึ่งที่ยิงมุกอะไรแล้วมันไม่ค่อยฮาแล้วการแสดงมันก็แปลกๆมันดูแบบทะแม่งทะแม่งนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ มันติดตังหงิดตรงนี้นิดหน่อยนะครับส่วนตัวของ แมรี่เนี่ยคือคนนี้คือดีมากเลยนะแสดงแล้วเราค่อนข้างเชื่อเลยว่าคนเนี้ยเป็นแม่ของเชลดอนที่ ตอนที่เขาอายุมากกว่านี้แล้วไปเป็นอีกคนหนึ่งอ่ะเข้าใจความหมายผมไหม <laughs> คือใน The Big Bang Theory เนี่ย ตัวแม่เชลดอนยังมีชีวิตอยู่นะครับแล้วเขาก็จะแบบมีอายุมากกว่านี้แล้วใช่ไหมเพราะว่าเหตุการณ์มันต่างกันแบบ 20-30 ปีเพราะฉะนั้นเขาต้องใช้ตัวละครอีกตัวหนึ่งซึ่งตัวนั้นเนี่ยตัวละครคนนั้นเนี่ยเขาก็ต้องแสดงว่าเอ้ยเป็นคนชอบเป็นคนรักศาสนาแล้วก็จังหวะการพูดอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นจังหวะของเขาใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของโซอี้เหมือนกันนะครับที่จะต้องไปเรียนรู้ซึ่งแน่นอนว่าเขาโตกว่าน้องเอียนใช่ไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องเลียนแบบได้ดีมากกว่าอยู่แล้วแล้วก็เรารู้สึกว่าเชื่อจริงๆนะครับส่วนตัวละครอีก2ตัวนะครับที่อยู่ในบ้านนะก็คือจอร์จี้กับมิสซี่เนี่ยจอร์จี้ก็เป็นแบบเป็นเด็กทะเลนต์อ่ะเป็นเด็กทะเลนต์แล้วก็โตกว่านะครับแต่ว่า เขาก็มีแนวของเขาเองนะครับ มันก็เหมือนแบบเด็กอเมริกันทั่วไปอ่ะเด็กอเมริกันแบบปกติทั่วไปมิสซี่ก็จะออกแนวแบบว่าเป็นสาวแสบอะไรเงี้ยซึ่งก็น่ารักนะครับมิสซี่ก็เป็นตัวขโมยซีนหลายรอบ และตัวละครอีกตัวละครนึงที่สำคัญมากๆในเรื่องก็คือมีมอลนะครับซึ่งคุณยายเนี่ยเป็นแบบว่าคุณยายที่แซ่บมากตอนที่ดู The Big Bang Theory มาตอนที่เราจะจินตนาการถึงว่า อ๋อว่าคุณแอนนี่พอตใช่ไหมครับว่ามีมอลเนี่ย นิสัยเป็นยังไงชอบทำอะไรหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจินตนาการไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า เชลดอนยกตัวอย่างมาแค่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่พอมาเรามาดู Young Sheldon ทั้งเรื่องเนี่ยเราเห็นว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้แม่งมีมิติ มีบทบาทที่สำคัญกับการเติบโตขึ้นมาของเชลดอนเยอะมากๆนะครับ ก็เป็นตัวละครหลักๆนะแล้วก็จะมีตัวละครที่แบบหวานล้อมไม่ใช่หวานล้อมที่เขาเรียกไง ล้อมรอบตัวละครของเชลดอน นะครับอย่างดร.จอห์นเนี่ยที่เข้ามาตอนซีซั่นหลังๆใช่ไหมครับเด็กข้างบ้านก็คือจะมีบิลลี่และครอบครัวของบิลลี่ก็จะมีพ่อมีแม่ใช่ไหมครับ มี Pastor เจฟนะครับก็จะเป็นตัวของ เขาเรียกว่าไงบาทหลวง ที่อยู่ที่โบสถ์ที่แม่ของเชลดอนอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มีตัวละครที่โรงเรียนอีกนะครับครูต่างๆที่เกลียดเชลดอน เพราะเชลดอนนี่เป็นเด็กฉลาดมากนะครับจริงๆผมอ่ะรีวิวมาจะครบ10นาทีแล้วสำหรับคนที่ยังไม่เคย The Big Bang Theory น่าจะงงนะครับว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไรยังไงแล้วทำไมเราต้องมาสนใจตัวของเชลดอนด้วยคือเชลดอนมันเป็นตัวละครที่แบบฉลาดมากๆครับมันมี IQ สูงโคตรๆคือสูงแบบอารมณ์แบบเกือบไอน์สไตน์อ่ะนะครับว่า spoil นิดนึงผมขอ spoil หน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้นมันเป็น spoil สำคัญสำหรับนั้นเพราะว่าใน The Big Bang Theory เนี่ยเชลดอนเป็นคนหนึ่งที่ได้รางวัลแบบ รางวัลโนเบลอะครับเป็นรางวัลแบบระดับโลก รางวัลที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับแบบระดับโลกเลยในสาขาที่เขาอ่ะ ทำโปรเจกต์คือถ้าเทียบง่ายๆกับ เป็นนักแสดงก็คือได้ออสการ์อย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นนักบอลอย่างเงี้ยก็เหมือนได้ถ้วยบอลโลกประมาณนั้นเลยนะครับในสาขานักวิทยาศาสตร์ ซึ่งเทพมากๆ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะมาได้เห็นว่าเอ้ยชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การเรียนนะของเขาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็เขาโตมาในครอบครัวที่ คือไม่ได้ส่งเสริมอะไรเขาขนาดนั้นเลยนะครับ ไม่ได้มีเงินหรือว่ามีฐานะพอที่จะแบบส่งไปเรียน private school หรือว่า ส่งไปอย่างงู้นอย่างนี้ไปเข้าโปรแกรมนู่นนั่นเลยไม่มีเลย คือมันแค่เกิดมาฉลาดแค่นั้น แล้วความสนใจของเขาอ่ะก็มีหลากหลายนะครับ เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยเขาก็ต้องค้นหาชีวิตใช่ไหมคือ จะมาเรียนหนังสืออะไรอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาจริงๆเขาก็ชอบเรียนหนังสือ แต่ว่าเขาก็ไปเจอเพื่อนใช่ไหมครับ อย่างแทมอย่างเงี้ยก็พามาให้ไปรู้จักกับ comic book ใช่ไหมหลังจากนั้นก็เป็นคนที่แบบว่าชอบ comic ชอบเล่นเกม ชอบดูหนังอะไรเงี้ยคือก็เหมือนเป็นเด็กคนหนึ่งที่โตมาแค่มันฉลาดมากๆแค่นั้น แล้วเพื่อความที่มันฉลาดมากๆ มันก็เลยจะทำตัวแปลกมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นแฟนของ Big Bang Theory เนี่ยผมว่าห้ามพลาดเรื่องนี้เลยนะ ผมอะ skip เรื่องนี้มานานมากๆนะครับ ผมรู้สึกว่า ไม่ได้อยากดูเรื่องนี้เพราะว่าก็มันไม่ใช่ The Big Bang Theory แล้วอะมันไม่ใช่เรื่องที่เราดูแล้วนะครับ แต่พอมาดูปุ๊บสิ่งที่ผม เอ๊ะขึ้นมาเรื่องแรกเลยคือ เฮ้ย มันไม่ใช่ซิทคอมว่ะ มันไม่ใช่ซิทคอม มันเป็นซีรีส์ comedy เพราะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีการเซตฉากว่าฉาก A ฉาก B ฉาก C แล้วก็วนกลับมา A B C เหมือนเดิม เพราะว่าพวกซีรีส์เราดูอะ Friends How I Met Your Mother อะไรพวกเนี้ยเป็นแบบซีรีส์สมัยเก่าอะครับ มันก็จะมีเซตฉากไว้ แล้วมันก็จะวนๆอยู่ตรงนี้แหละ ไปผับกลับมาบ้าน บ้านคนนู้นบ้านคนนี้ ไปผับกลับมาบ้านคนนี้ มันก็จะวนอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่เรื่องเนี้ยมันคือซีรีส์เรื่องยาวที่เล่าเรื่องไปเลยว่า อันนี้เกิดอันนี้ที่นี่ที่นี่ที่โรงเรียนที่อะไรต่างๆ คือมันเล่าเรื่องไปยาวๆเลยนะครับมันเหมือนดูซีรีส์เรื่องนึงเลย แล้วที่สำคัญคือมันไม่มี laugh track นะครับ มันไม่ได้มีเสียงผู้ชมที่แบบว่ามาหัวเราะตบมุกอะ่ะ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูเรื่องนี้ไปแล้วเราไปดูซีรีส์ชุดเก่าๆแล้ว เวลาเขาใส่พวก laughing track มาเราก็รู้สึกว่ารำคาญว่ะ บางมุกมันก็ไม่ฮา มันจะใส่ปุ่มฮามาทำไมเยอะๆ มันจะกดรัวๆทำไมอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยไม่มี เพราะนั้นเนี่ยคุณดูได้ครับสบายใจได้ แล้วก็อย่างแฟนผมเองเนี่ยเขาก็ไม่ชอบ คือด้วยความที่ ออสซี่อ่ะออสซี่ไม่ใช่ออสซี่หลายหลายคนเขาจะชอบดูหนังฮอลลีวูดหรือว่าซีรีส์อเมริกาใช่ไหมครับบางทีเขาจะรู้สึกว่าเออเขาไม่ค่อยชอบอะแบบมัน แบบมุกตลกของอเมริกันอย่างเงี้ยเขาไม่ถูกจริตอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผ่านเพราะว่าเขาชอบดูแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันดูได้ว่ะนั่งดูกับผมเป็นซีซั่นเลยนะครับก็แนะนำนะเรื่องนี้นะครับลองดูนะครับใครที่เคยดูแล้วก็ลองมา Comment คุยกันได้ว่าคุณชอบเรื่องนี้ไหมชอบเพราะอะไรนะครับแล้ว ตัวผมเองยังดูไม่จบทุกซีซั่นนะตอนนี้มันมีประมาณ 6-7 ซีซั่นไหมมันได้ ได้ nominate เข้าชิงรางวัลไปเยอะนะครับ 20 กว่าครั้งแล้วก็ชนะไปทั้ง 3 ครั้งด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้มาแนะนำซีรีส์ที่ผมดูอยู่นะครับ ก็ใครที่เพิ่งมาดูช่องเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งไว้เวลามีคลิปใหม่ๆ มันจะได้ขึ้นไปที่ หน้าฟีดของคุณใน YouTube นะครับ แล้วเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado VPN VPN สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2 เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ VPN เราได้ค่าขนม Privado VPN ปลอดภัยแน่นอน
You got it all on tap.